คงจำข่าว บุคคลคนนี้ได้นะครับ ท่านอาจจะไม่รู้จักชื่อจริงเขาหรอกครับ แต่ชื่อเล่นเนี่ยรู้ชื่อนายปลาวาฬ เป็นลูกมหาเศรษฐี ข่าวนี้ เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนี่แหละครับ นายคนนี้ขับรถ จนเกิดอุบัติเหตุ ลูกเศรษฐีขับรถเร็วอะครับ เงินก็มี เข้าโรงพยาบาลก็สตุ้งสตังมีหมด แต่ว่า พระมหากษัตริย์ รับเป็นคนไข้ ในพระบรมราชานุเคราะห์ ไม่ต้องออกสตังค์ครับเอาภาษีประชาชนไปจ่ายให้ครับ นี่คือข่าว ลงเมื่อวันที่ 16 มีนาคม ในหลวงรับปาวานเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์เผยอาการ ล่าสุด ดีขึ้นแล้ว เหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ก่อนหน้านี้ไม่นานนะครับ จาก ที่เกิด ปลาวาฬเจ้าของโรงแรมศรีพันวาประสบอุบัติเหตุรถเก๋งชนเสาไฟฟ้าเจ็บสาหัส เราก็เห็นข่าวนี้ปกติผมก็ไม่ได้ว่าอะไรผมก็พอรู้จักแต่รู้จักจากข่าวเท่านั้นไม่ได้รู้จักส่วนตัว ว่านายปลาวาฬ เป็นใครยังไง ปรากฏว่า มีอุบัติเหตุ รถชนเสาไฟฟ้า ก็บาดเจ็บ ก็โอเคครับก็เท่านั้น พอมาเห็นข่าวเอ๊ะคนรวยแท้ๆ ในหลวง กลับรับเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ผมก็มาดูเรื่อง นี้อีกว่า ท่านทรงคิดอะไร ท่านทำเสมือนหนึ่งว่า ถ้าเป็นคนจน หรือว่าเป็นบุคคลที่ท่านมันมีเหตุผลก็อีกเรื่องหนึ่งไอ้นี่รวยก็รวยครับ พอไปดูประวัติย้อนหลัง คุณปาวานนี้ มีโครงการอื้อฉาวเยอะไปหมด เพียงแต่เป็นคนที่แสดงตัวเป็นผู้จงรักภักดี แล้วบังเอิญมีรูปธรรม ต้อนรับ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่เสด็จไปพักประทับอยู่ที่นี่ที่โรงแรมของแก ที่ชื่อโรงแรมพันวา ผมก็เลยหยิบเรื่องนี้มาว่าเอ๊ะ แปลกนะครับ พระองค์ท่านทำเหมือนกับว่าประชาชนไม่ได้รับรู้อะไรเลยหรือไง หรือเพียงเพราะว่า นายปลาวาฬคนนี้ แสดงตัวปกป้องพระองค์ ดังนั้นคนจนคนรวยไม่รู้ว่าจะมาปกป้องฉันฉันก็จะให้ ช่วยเหลือทุกอย่างเพื่อจะให้ทุกคนนี่วิ่งมาหา ให้เห็นเป็นตัวอย่างว่าใครที่จงรักภักดีนี่ท่านดูแลทุกอย่างอย่างนั้นเหรอครับ มันก็คือเรื่องของ กล้ามากเก่งมากขอบใจ ที่เกิดขึ้นหน้าวัดพระแก้วจากการ ที่คุณนุ้ยพาลากพระองค์ท่านไปพบกับ ชายคนหนึ่ง ที่อ้างว่าเป็นคนชูรูปของท่านในม็อบคณะราษฎรแล้วท่านเลยบอกกล้ามากเก่งมากขอบใจ ซึ่งผมบอกว่าวันที่ 23 ตุลาที่พระองค์ท่านเปล่งวาจาเช่นนี้เท่ากับเผชิญหน้ากับประชาชนแล้ววันนี้สถานการณ์มันเชื่อมต่อกันหมดแล้วครับ เรื่องของนายปลาวาฬจึงมารับรองสิ่งนี้อีกว่า ถ้าคุณแสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์แล้ว อย่างถึงที่สุดแล้วคุณจะได้รับการโปรดปรานแม้แต่คดีความต่างๆเรื่องราวต่างๆของคุณก็จะปลอดภัยหมด เอาอย่างนั้นเหรอครับ คงจะจำเห็นข่าวนี้นะครับนี่คือหลักฐานยืนยันเมื่อวันที่ 22 กันยายน 63 ปีที่แล้วเนี่ยนะ ปาวานแสดงบทบาทดราม่า ไม่รับไม่ได้ที่จะใครจะมาจับจ้วงสถาบัน นี่เป็นข่าวที่ลง ในปาวานก็แสดงตัวออกมาเป็นผู้ปกป้องสถาบัน พอเรารู้เรื่องราวของปาวานแล้วก็รู้ว่าก็น่าจะมาปกป้องครับ เพราะว่าแกได้รับประโยชน์จาก ความใกล้ชิดกับกษัตริย์เต็มที่เลย ปาวานศรีพันวาบอกว่ารับไม่ได้กับม็อบที่จะมาจับจ้วงสถาบัน มีการกล่าวหาคุณลุงเป็นคู่พิพาทกับคณะราษฎร นี่ครับ เป็นข่าวอื้อฉาวกัน นี่เป็นข่าวในช่วงของ ปี 63 ก่อนที่จะเกิด การเดินขบวนใหญ่เมื่อเดือนตุลาคมปี 63 นี่เป็นข่าวเมื่อ 22 กันยายน 63 เราก็เลยรู้จักว่านายปาวานคนนี้อ๋อ คนคนนี้เองว่าที่ว่าชื่อปาวาน นะฮะ ชื่อจริงก็ชื่อนายวรสิทธิ์ไอ้วรสิทธิ์เนี่ยผมจำไม่ได้อยู่แล้ว จริงๆเรื่องอุบัติเหตุของแกเท่านั้นน่ะก็จบไปเราไม่ได้สนใจแต่พอกษัตริย์มา รับเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ใช้งบประมาณแผ่นดินไปดูแลเรื่องการรักษาพยาบาลผมบอกเอ๊ะ มันชักจะมาแปลกเลย นี่เท่ากับพระองค์ท่าน ไม่สนใจว่าสังคมคิดอะไร นายปาวานคนนี้นอกจากพิพาทกับน้องลุงแล้วยังพิพาทกับ นางงามชื่อนางมารียาคงจำได้นะครับ ที่มีการวิจารณ์อย่างแรง แล้วข้อเท็จจริงคืออะไรฮะ นายปาวานคนนี้ก็ถูก เป็นคู่ขัดแย้งกับคณะราษฎร ถึงขนาดบอกว่าโรงแรมนี้ไม่รับคนจนไม่รับพวกคณะราษฎรที่เป็นคนจนกันแล้วกัน ก็ถูกแฮชแท็กเล่นงาน เนี่ยปาวานไม่หวั่นศรีพันวาภูเก็ตถูกรีวิวลดเหลือ 1.8 ดาว คือเรื่องของนายปาวานคนนี้โด่งดังขึ้นจากเหตุการณ์เมื่อ เดือนกันยายนที่ออกมาเผชิญหน้ากับม็อบ ก็เข้าสู่กล้ามากเก่งมากขอบใจเห็นไหมฮะอันเดียวกัน พอลึกลงไปอีกปรากฏว่านายปาวานคนนี้ มีรับลมคมในเอาเงินขององค์ สำนักงานประกันสังคมไป ซื้อหุ้นของศรีพันวาครับ รู้สึกจะ 200-300 ล้าน นี่เป็นข่าว ก็แสดงว่าจริงๆแล้วมีสายสัมพันธ์กันกับในวังมาก่อนแล้ว ถึงออกมาปกป้องอันนี้เห็นชัดว่ามีผลประโยชน์ ประกันสังคมแจงบอร์ดไม่มีอำนาจตัดสินใจปมถือหุ้นศรีพันวาประกันสังคมเอาเงิน ของประชาชนของคนงานเนี่ย ที่ต้องเสียเงินประกันสังคม ต่อเดือนต่อเดือนเนี่ย เอาไปซื้อหุ้น ศรีพันวา ซึ่ง กำลังจะเจ๊ง จากวิกฤตเศรษฐกิจอันนี้ด้วย เป็นผลทำให้คนงานไม่สามารถจะได้รับเงินประกันสังคมคืนจาก หน่วยงานได้เพราะมันเอาเงินไปซื้ออย่างเงี้ย นี่ก็เป็นข่าวอื้อฉาวมา และเมื่อย้อนหลังกลับไปอีก เมื่อปี 2555 ก่อนหน้านี้อีกนะครับ ไอ้เจ้าปาวานคนนี้ไปมีเรื่องกับคนในผับที่ภูเก็ต ปรากฏว่า พระเจ้าหลานเธอสิริวัณวลีส่ง ดอกไม้ไปเยี่ยมเป็นกรณีพิเศษเลยครับให้ผู้ว่าไปดูแลเลย คดีนั้นก็เลยต้องเคลียร์ได้ ไอ้คนที่มีเรื่องกับปาวานก็ถูกจับหมด ที่ตีกัน ในผับนั้นเป็นยังไงครับ จะเห็นได้ว่าก่อนที่ปาวานจะมาออกตัวปกป้องสถาบันนั้นปาวานก็ได้รับประโยชน์ จากวังเต็มที่ ใกล้ชิดกับวัง เห็นไหมครับ แล้วไม่ใช่ใกล้ชิดแค่นี้ยังมีประโยชน์ต่อเรื่องที่ดินอีก ภาพนี้พระเจ้าหลานเธอสิริวัณวลีนารีรัตน์ประทานดอกไม้เยี่ยมปาวานผู้ว่า ราชการจังหวัดภูเก็ตสั่งปิดแล้วรัชดาผับที่มีเรื่องกันนั้นปิดเลย แล้วพระเจ้าแล้วผู้ว่าก็มารับ เป็นคนนำช่อดอกไม้มาให้ปาวานเอง นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดเหตุการณ์กันในไทยรัฐบอกว่า ไฮโซปาวานเปิดใจเหตุถูกยำในผับนรกยันไม่ได้ละยังไม่ได้ก่อเหตุ นี่เป็นข่าวเมื่อ7 มกราคม 55 เห็นไหม แล้วก็ โรงแรมศรีพันวาที่สร้างนั่นน่ะ ก็มีข่าวว่า ลุกป่าสงวน ร้องสอบศรีพันวาลุกป่า ถ่ายภาพคนสำคัญทำเจ้าหน้าที่รัฐเกรงใจ นี่ข่าวเมื่อ18ไม่ใช่ข่าวเมื่อวันที่25 กันยายน 63 ครับ เกิดขึ้นพร้อมๆกันนั่นแหละครับ แสดงให้เห็นชัดว่าผู้มีอิทธิพล นะครับ คาบเกี่ยวระหว่างกฎหมายว่าทำถูกหรือทำผิดลุกป่าสงวนหรือไม่ เขาก็เข้าไปตรวจกันไปเจอภาพที่กับบุคคลสำคัญ หนังสือพิมพ์ไม่กล้าลง ก็คือถ่ายรูปกับ พระบรมวงศานุวงศ์เกือบทุกพระองค์ที่โรงแรมแก เรื่องอย่างนี้เราเห็นทั่วไปครับ โรงแรมใหญ่ๆทั้งหลายที่ไปสร้างอยู่ในหุบเขาไปสร้างอยู่ในเขตที่เป็นป่าสงวนแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์เสด็จไปชอบเสด็จไปประทับนี่ไอ้พวกนี้ก็ใกล้ชิด ถวายการ ดูแลอย่างดีถ่ายรูปคู่แล้วก็ติดในโรงแรม กลายเป็นเรื่องเส้นใหญ่นี่คือระบบของประเทศไทยแล้วนายพันวาก็อยู่ตรงนี้ก็เลยมาร้องอ๋อว่าอ๋อถึงได้ออกมาปกป้องสถาบันแล้วก็เลยได้รับการดูแลเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ คนที่ไปร้องเรียนเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับคุณวีระซะด้วยนะครับ นี่เป็น ข่าว เหตุการณ์เมื่อวันที่25 กันยายน 2563 นายวีระไปร้องเองลงหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ด้วยครับ แล้วอย่างนี้จะเหลืออะไรล่ะครับ คุณปาวานก็ได้รับสิทธิพิเศษเต็มที่ เมื่อเป็นอย่างนี้ผมคิดว่า คุณวีระก็บอกว่าคดีนี้สลับซับซ้อนมากนะครับ นี่ภาพคุณวีระสมความคิด ไปตรวจสอบเองแต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ถอยหมดครับ เพราะอิทธิพล จากรูปบุคคลสำคัญสำคัญเขาลงข่าวแค่นี้เอง ผมนำเรื่องนี้ มาคุยกับท่าน นะครับ ให้เห็นว่า วังท่านดำเนินการแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องในแต่ละปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทางสังคมนี้ ทำให้เราประเมินได้ว่าเราคาดหวังอะไรกับสิ่งที่ ท่านควรจะได้มองเห็นสังคมท่านควรจะได้มองเห็นประชาชนว่าสังคมคิดอะไร ยากมาก ดังนั้นในการประเมินสถานการณ์ เกี่ยวกับวังนั้นไม่ต้องไปประเมินเลยครับว่า ท่านจะ คิดเห็นอะไรตรงกับประชาชนนี่ยากที่สุด นี่คือปรากฏการณ์ที่เป็นจริง แล้วในปาวานขับรถ อุบัติเหตุ ขับรถเร็วเกิดอุบัติเหตุนี่ก็เป็นความผิดนะครับแม้ตัวจะได้รับ บาดเจ็บ แต่พอ ในหลวงรับเป็นคนไข้ ในพระองค์แล้ว เรียบร้อยครับ ไม่มีผิดอะไรเลยครับ ดังนั้น สำหรับ ใครที่ได้รับข่าวอย่างนี้ เท่ากับส่งสัญญาณว่า ไปรับใช้ใกล้เบื้องยุคลบาทเถอะ แล้วท่านจะได้รับสิทธิพิเศษทุกอย่าง เมื่อเป็นอย่างนี้ รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์คนในราชทัณฑ์ รู้ว่าอะไรที่พระองค์ประสงค์ไปดำเนินการเลยไปดำเนินการก็ ลาภยศสรรเสริญก็จะเกิดขึ้นทันที วันนี้เราถึงได้เห็นการปกป้องโรงงาน สยามไบโอไซเอนซ์ที่จะผลิตวัคซีนผลิตได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ อะไรที่เป็นโครงการของพ่อโครงการในหลวงนี่ทุกคนก็ ดำเนินการให้หมด เห็นไหมครับ ระบบอย่างนี้ครับ ว่าจริงๆแล้วก็คือการสร้างกลไก ทั้งด้านกฎหมาย และ ทางปฏิบัติ ให้อำนาจไปรวมศูนย์อยู่ที่วังทั้งหมด ใครที่ ต่อสายเชื่อมโยงถึงวังได้คนนั้นก็จะได้รับประโยชน์ ระบบอย่างนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรที่จะมองนะครับ